ปัญหาของเกษตรกรที่ทุกรัฐบาลมองเห็นและเร่งแก้ไขอย่างต่อเนื่อง คือปัญหาหนี้สินของเกษตรกรรายย่อยที่มีรายได้ไม่พอชำระหนี้ แต่เกษตรกรรายย่อยลูกหนี้ธกส.มีหนี้สินรายละไม่เกิน ห้าแสน บาท ซึ่งมีปัญหาด้านการเงินจนส่งผลกระทบต่อการชำระหนี้กำลังได้รับความช่วยเหลือในโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรรายย่อยผ่านระบบธกส.เพื่อช่วยเหลือแก่เกษตรกรที่เป็นลูกค้าอย่างครอบคลุม โครงการนี้นายลักษณ์ วัจนานวัฒน์ผู้จัดการธกส.บอกว่ามีเกษตรกรรายย่อยที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน รายด้วยยอดหนี้สินรวมประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มนี้จะดำเนินการผ่าน สาม โครงการ ได้แก่ โครงการปลดเปลื้องหนี้สิน ที่จะเน้นช่วยเกษตรกรรายย่อยที่ไม่มีศักยภาพ หรือมีเหตุผิดปกติ เช่น เสียชีวิต ทุพพลภาพ เจ็บป่วยเรื้อรัง และมีปัญหาสุขภาพ จนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ กลุ่มนี้มีลูกหนี้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ราย มีหนี้สินรวมกว่า สี่พัน ล้านบาท โดยจะพิจารณาปลดหนี้เงินกู้ออกจากบัญชีเป็นหนี้ศูนย์ ส่วนที่สองเป็นโครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ เน้นช่วยเหลือกลุ่มลูกหนี้ที่มีศักยภาพต่ำ ประกอบอาชีพได้ แต่มีปัญหาในการชำระหนี้ ซึ่งลูกหนี้กลุ่มนี้มีอยู่ประมาณ สามแสนสี่หมื่น ราย มียอดหนี้กว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท ซึ่งธกส.จะให้ลูกหนี้กลุ่มนี้ชำระต้นเงินตามงวด หรือระยะเวลาที่ตกลงกัน แต่ไม่เกิน สิบ ปี แต่หากจำเป็นอาจขยายให้ไม่เกิน สิบห้า ปี ปลอดชำระต้นเงินช่วง สาม ปีแรก คิดดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดต่อปี ส่วนดอกเบี้ยก่อนปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้พักไว้ก่อน หากลูกค้าชำระหนี้ได้ตามกำหนด จะพิจารณายกหนี้ที่พักไว้ให้ พร้อมกันนี้ยังจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูอาชีพ สนับสนุนสินเชื่อเพิ่มเติมอีกไม่เกิน ห้าหมื่น บาท คาดว่าใช้เงินอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท สุดท้ายเป็นโครงการขยายระยะเวลาชำระหนี้ เน้นช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มมีศักยภาพ แต่ได้รับผลกระทบจากการงดทำนาปลัง และราคายางพาราตกต่ำ ซึ่งมีอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ราย หนี้สินรวม หกหมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยจะขยายระยะเวลาชำระหนี้ให้ตามศักยภาพของลูกค้า คิดอัตราดอกเบี้ยปกติ และไม่คิดเบี้ยปรับ นอกจากนี้ยังจะให้สินเชื่อเพื่อปลูกพืชอื่นทดแทน หรือทำอาชีพอื่น วงเงินกู้ต่อรายไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ตั้งเป้าสินเชื่อรวม สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งโครงการทั้งหมดนี้จะดำเนินการได้ทันที หลังจากผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี เชื่อว่า สาม โครงการช่วยเหลือนี้จะทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ พร้อมๆกับส่งเงินกลับเข้ามาในระบบธนาคารเพิ่มขึ้นอีกด้วย ถือเป็นการช่วยลูกหนี้ธกส.ให้กลับมายืนด้วยลำแข้งของตัวเอง และยังทำให้ธกส.กลายเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงของเกษตรกรไทย